ทำไมวันนี้เข้ามาดูเร็วจังเลยอ่ะคิดถึงเหรอเจ๊ เฮ้อ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมกลับมาบ้านนะครับไม่ได้กลับบ้านประมาณหลายเดือนได้อ่ะเกือบ 7 เดือนได้อ่ะถ้าพูดถึงเนาะ ตั้งแต่ มกราปีใหม่อู้ตั้งแต่วันเกิดนานมากประมาณ7 เดือนได้อ่ะ วันนี้นะครับผม จะมาทำธุระ ไม่บอกหรอกว่าทำอะไรเดี๋ยวรอติดตามเลย
แต่แม่ปุ่งตะหมดดัง จ้ะ ชอบไปรถใหม่
เพิ่งกลับมาถึงแบบหมาดๆเลยนะครับ นี่ครับ ผมเอาซองมาแจกที่บ้านนะครับทุกคนอันนี้แบบ อันนี้คือแบบเป็นรู้สึกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับผมแบบสามารถผมทำงานอันนี้ผมขอเล่านิดหนึ่งนะปีใหม่เนี่ยเพราะว่าฟอร์ดจะไม่อยู่บ้านใช่ไหมครับฟอร์ดจะไปเที่ยวด้วยไปทำงานด้วย ไปเที่ยวกาชาดที่สนามช้างยังครับพี่ยังเลยครับอันนี้ผมขอเล่านิดหนึ่งนะครับว่าที่ผมแบบเอาเงินมาให้ที่บ้านนะครับเพราะว่าเหมือนเขาเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กน้อยเลย อาจจะไม่ใช่แม่ที่แม่ฟอร์ดนะครับที่เลี้ยงมาคนเดียวมีทั้งพี่ของแม่ป้าของแม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่สาวแม่น้องสาวแม่เขาเลี้ยงดูฟอร์ดมาตลอดอย่างเงี้ยครับพอวันหนึ่งฟอร์ดแบบมีตังค์หรือว่าทำงานได้อย่างเงี้ยฟอร์ดเลยแบบอยากเอามาตอบแทนบ้างปกติผมไม่ได้แบบมีเงินเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าฟอร์ดทำงานขายของได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมีเงินแล้วแบบฟอร์ดก็เลยอยากเอามาให้ที่บ้านบ้างฟอร์ดไม่ได้เงินเยอะนะครับแต่ว่าฟอร์ดก็อยากทำให้อย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยเนาะ ไม่คิดว่าแบบโตมาจะเป็นเด็กดีขนาดนี้นี่นะครับเขียนไปเลยซองหนึ่งคุณยาย แล้วก็ กันเนื้อ เขียนไปเลยครับ แม่ กันเนื้อ หลายคนนะครับหลายคนวันนี้ พี่อบด้วย นานๆจะได้กลับบ้านทีครับขอมาทำความดีสักหน่อย จะพูดถึงฟอร์ดก็ไม่ได้มีเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ฟอร์ดก็ มีเท่าไหนฟอร์ดก็ให้เท่านั้นครับไม่ได้แบบรวยมาก แม่ไอ เดี๋ยวฟอร์ดถ่ายรูปมาให้ดูครับ แม่ไอ คนละ300ไปเลยน้อยไปครับน้อยไป น้อยไปพี่ผมไม่ได้จะให้น้อยขนาดนั้น น้อยเกิน จะบวชเดือนไหนครับลูกชายเอ้ากระเป๋าตังค์อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้นี่
เราดูเรา
นี่ทุกคน ขนาดนี้ผมกดมามีแต่แบงค์ใหญ่ อันนี้ไม่ได้ว่าจะอวดหรือว่าอะไรนะครับมันเป็นความภาคภูมิใจของผมที่ผมแบบเอามาให้ที่บ้านอ่ะพี่ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าผมจะหาเงินได้เยอะขนาดนี้ นี่ ขออ่ะถืออวดก็อวดแล้วกันอวดความภูมิใจของตัวเองนี่แหละ ใส่ไปให้หมดเลย เดี๋ยวผม ยิ่งให้ยิ่งได้พี่3 คนละ พ่อมาน พ่อชำนาญ เพราะว่าเดี๋ยวพอดีแหละครับผมได้งานพอดี พ่อเคย ปีที่แล้วน่าจะได้แบบพวกแบรนด์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แม่อะ มาเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อยแป๊บนึง
ทำไม
เข้ากล้องหน่อย ฟอร์ดมีซองมาให้
บอกกล้อง
ใช่มาแม่นี่ตรงนี้นี่ ทุกคนนี่อันนี้แม่นะครับเดี๋ยวแม่เข้ามาอีกเข้ามาอีกมันไม่เห็นอันนี้แม่นะครับที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเป็นพี่ของเป็นอะไรนะเขาเรียกว่านะ
อ่า พี่สาวของแม่นะ
พี่สาวของแม่พี่สาวของแม่แต่ว่าเลี้ยงฟอร์ดมาตั้งแต่เด็กอันนี้ฟอร์ดมีของขวัญปีใหม่มาให้
พี่สาวของแม่ แล้วให้แม่ทำไง
ให้แม่ใส่ซองให้ฟอร์ด
รักมากรักมาก
เอ้า นี่ไงก็ฟอร์ดเขียนแม่เนือไง
เออรักมาก
ฟอร์ดเอาซองมาให้นี่ไงปีใหม่แม่
อันนี้ไง
ใช่เขา
เออเดี๋ยวแม่ใส่ให้
เดี๋ยวแม่ใส่ให้นะโอเค
เออโอเค
สาธุ
รักมากรักมากจุ๊บจุ๊บ
ยังไงแม่ก็เดี๋ยวใส่ซองใส่อะไรให้ฟอร์ดเด้อ
โอเค
โอ้ฟอร์ดพูดเล่น
โอ้ยเธอมีเธอ
อันนี้เป็นพี่สาวของแม่นะครับที่เลี้ยงมาก็เป็นแม่เลยอ่ะเป็นแม่อีกคนหนึ่งเลยฟอร์ดมีแม่หลายคนครับมีแม่เลี้ยงหลายคนเลย
ใช่ ก็เหมือนแม่นั่นแหละ
เลี้ยงฟอร์ดมาตั้งแต่เด็ก
สองคน แม่เลี้ยงสองคน
แม่ไอด้วยเนาะแม่ไอดูตอนกี่ขวบนะ
แม่ไอเลี้ยงตั้งแต่3 เดือนถึง8 เดือน
ตั้งแต่3 เดือนถึง8 เดือนเลย
อืม
โอเคเดี๋ยวฟอร์ดเขียนก่อน
แม่ เนี่ยเลี้ยงตั้งแต่8 เดือนถึงปออะไร
ถึงป.4 นู่น
เออ
ตอนแบบอายุเยอะแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ ป.5ไปเรียนนู่นใช่ไหม
ใช่ไปเรียนที่นู่นโอเคแม่ไปเก็บของก่อนเดี๋ยวฟอร์ดเขียนก่อน
เดี๋ยวเก็บต่อ
หนึ่ง
เก็บของต่อ
ใครก่อนเดี๋ยวมีแม่เนื้อ โอเคพอมา แม่ยังอยู่ไหม
ยังอยู่บ้าน
อยู่บ้านไหน
แม่ป่วย
อ้าวเหรอ อด
ว่าจะเอาขนมจีนมาให้กินไม่เห็นเลย
<laughs>
สงสัยมาไม่ได้ไม่ว่าง แกธุระเยอะ พวก
ใช่
รถตู้ไม่
แม่เนื้อนะ แม่เนื้อ ยาย
รถตู้ไม่
แม่ไอแม่เนื้อ
เดี๋ยว
พี่โอ๊บ พี่โอ๊บ ทำไงดีอะทุกคนมีแต่แบงค์พันเลย ไม่มีแบงค์ย่อยเลยอะ พี่อ้อม
โอ้ลำบากยังอยู่เลยนะ
อยากมีแบบสักล้านหนึ่งเนาะเยอะเกินไปปะ ทำบุญกับพระในบ้านเจริญทุกคนพี่ฟอร์ดพูดเลยฟอร์ดเป็นเด็กดีมากใครที่แบบเลี้ยงดูฟอร์ดมาอย่างเงี้ยใครที่ดีกับฟอร์ดอะบอกเลยฟอร์ดจะตอบแทนเขาอย่างดีเลย จริงๆครับ สาวจันได้ไหมครับเอ้ย เอาอะไรดีเนาะสาวจัน หนุ่มจันได้ไหม พี่ ใครอีกวะพี่โอ๊บพี่โอ๊บพี่อ้อม ฟิล์ม มดไม่อยู่นะครับมดไปหาแม่ ฟิล์มแล้วก็ใครอีก พี่แปม เดี๋ยวผมเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับ พี่แปมพี่ปุ้ย อู้หลายคนเท่ ไลคู่หน่อยค่ะพี่ปุ้ย นี่หมดแล้วน่าจะหมดแล้ว ใครอีก <coughs> หมดแล้ว แม่มีใครอยู่บ้านอีกไหมแม่ แม่ ใจบุญหน้าตาดีอุ้ยจริงภูมิใจครับภูมิใจ เป็นสิ่งที่ ควรทำนะ ดูผมเป็นตัวอย่างได้พี่อันนี้ผมแบบแนะนำเลยครับอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องดูนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยว รอใส่เลย เออ ศรีสะเกษอำเภออะไรครับผมอยู่ประโคนชัยนะครับ ผมอยู่ประโคนชัย เสร็จแล้วครับเดี๋ยวทีนี้ก็รอใส่ตังค์ ถึงบ้านแล้วเหรออันนี้แบบ ขออวดตัวเองนิดหนึ่งเนาะแบบได้ทำงานทำอะไรมาอย่างเงี้ยก็ เป็นอะไรนะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากที่แบบทำได้ขนาดเนี้ยผมก็แบบขายของด้วยไลฟ์สดด้วยแล้วก็ แบบเนี้ย ได้จาก โซเชียลด้วยครับผมก็เลยแบบ มีงานมีเงินอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ ผมก็เลยแบบได้เอามาให้ที่บ้านครับ ก็ดีดีมากที่แบบเขาก็เลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กเขาขนาดแบบตอนปีหนึ่งปีสองเนี่ยเขาก็ ส่งตังค์ส่งอะไรให้ใช้ครับ ผมก็เลยแบบต้องกลับมาตอบแทนก่อนที่แบบแล้วที่ผมมาวันนี้เพราะว่าผมจะไม่อยู่ครับจะขึ้นไปกรุงเทพแล้วก็ขึ้นไปเชียงใหม่ ใช่ มาถูกทางแล้วน้องฟอร์ดจริงครับวันนี้ผมต้องได้พรกลับไปผมต้องรวยเป็นร้อยเป็นพันเท่าเลย สวัสดีครับครูพละ นี่แหละพอจะเอาซองไปปุ๊บเอาไปเย้ยอามาดออยซองปีใหม่ออยดาออยขมาดบารุยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นึกว่าไปจันทร์ด้วย ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป เพราะฟอร์ดมีงานครับมีงาน เดี๋ยวนี้ฟอร์ดรับงานเองเป็นละเด
ฟอร์ดไปไม่ได้ซื้อดอกไม้มา
ซื้อมาเดี๋ยวแม่ซื้อมาอยู่
อ๋อก็ได้จะเอา
ปีใหม่เที่ยวไหนคะไปเที่ยวด้วยไปทำงานด้วยครับไปเชียงใหม่ครับ ไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่ ดีนะสาวจันรออยู่ คนขยันยังไงก็ไม่จนค่ะสาธุปีหน้าผมจะขยันให้ดีให้มากกว่าเดิมครับแล้วมีแบบงาน2ตัวด้วยดีเลย แบบดีมากอ่ะคือแบบฟอร์ด ทำปุ๊บได้ปั๊บเลยอ่ะเห็นทันตาเลย <coughs> น้องเป็นคนน่ารักจริงจริง ไม่เถียงเลย <laughs> จะไลฟ์ขายเสื้ออีกเมื่อไหร่คะอู้หลังปีใหม่ครับ ยายผมอะไรนะ ยายผมให้ซอง ยายผมให้ซองครับใส่ซองให้ผมได้ไหมใช่ใช่ คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก <laughs> คนขยันอยู่ที่ไหนก็รวยพี่ไปเชียงใหม่เสร็จงานกลับมาจันทร์ค่ะโอ้ฟอร์ดกลับวันที่2 31 1 2 3วันที่1อู้ฟอร์ดก็ต้องมาเรียนเดีย
เลย สั่งแม่เลย
ฟอร์ดได้แต่งหน้าไหมเนี่ยหน้าเนียนจังฟอร์ดทาครีมครับ เฮ้ยพูดไม่ได้ เดี๋ยวฟอร์ดขอชาร์จแบตอีกก่อนเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกับยายก่อนเพราะว่าแบตมันหมด เครื่องนี้มันกล้องมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ฟอร์ดน่ารักค่ะ ไปที่ไหนของเชียงใหม่สันกำแพงครับ ส่งของขวัญให้หน่อยครับส่งของขวัญให้หน่อยครับ นี่7:15พอดี งานเข้าเยอะๆนะสาธุจ้างผมได้นะพี่ผมขยันมากจริงๆ ผมทำงานเต็มที่ ผมขยันทำงานมากจ้างผมเยอะๆเลยนะ <coughs> สาวจันทร์น้องนาวจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี น้องฟอร์ดน่ารักมากเก่งมากๆขอบคุณครับ เห็นหน้าน้องฟอร์ดคิดถึงลูกชายหน้าคล้ายกันมาก อ๋อถึงว่าทำไมมันแดงๆ <laughs> ทุกคนวันนี้ฟอร์ดจะสารภาพมีอะไรจะสารภาพคือแบบฟอร์ดไปหัดอันนี้มา เขาไปดูคลิปมาใช่ไหมว่าแบบให้เอาลิปอะมาแตะแตะตรงเนี้ยแล้วฟอร์ดก็ทำใช่ไหมแล้วมันแดงอะ ดูดิ เดี๋ยวนี้เริ่มหัดแล้วนะ เคลียร์แทบแย่ ใช่ครับ ขอให้นายเจริญเจริญเด้อสาธุ หรือว่าฟอร์ดจะไลฟ์สดไปเลยไม่ต้องถ่ายคลิปเอาแบบเรียวๆเลยไหม ไปหายายอย่างเงี้ย วิถีชีวิต beauty blogger มือใหม่อะดิ เอาพี่เราก็แบบอยากดูดีเนาะ ใช่ไหมล่ะ แต่ฟอร์ดแต่งหน้าเองไม่เป็นอะมันเวลาฟอร์ดแต่งทีไรอะหน้าเทามากก็เลยแบบโอ้เบาๆก่อนดีกว่า ทากันแดดพอ ไปเลยตั้งกล้องไว้จริงเหรอครับหรือว่าอัดคลิปไว้ดี ใส่ซองเลยเหรอตอนนี้ฟอร์ดยังไม่รู้เลยจะให้เท่าไหร่เนี่ยมันมีหลายคนอันนี้ยังไม่หมดนะเนี่ย มีแบบ พ่ออีกอมดอีก อุ้ยขอบคุณครับ เรียวไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวไปตัดคลิปเอาอย่างนี้เหรอใช่ไหม อุ้ยแต่มันไม่มีแบงค์ย่อยอ่ะฟอร์ด เด็กน้อยฟอร์ดก็ต้องให้แค่แบบ200-300พอส่วนที่เหลือให้แบบ 4,000พอ ใส่ก่อน ใส่ก่อนใส่ก่อน โอ้มีแต่แบงค์ใหญ่ด้วยแย่เลยทีนี้ ไม่เป็นไรครับ ทำไป คุณกันเนื้อ ไปอันนี้หนึ่งแล้ว คุณไอ 1,000ให้ยายกี่บาทดีให้ยาย10,000 <laughs> คุณเล่น พี่ปุ้ยพี่แปมฟีน อันนี้ให้อ้อมให้500พอ ให้500พอ นี่นะครับ แม่แม่เราก็จะให้เยอะหน่อย ผมมีเงินไม่เยอะนะ มีแค่ไหนผมว่าจังได
หุย หุย
ว่าจังได
ไลฟ์อยู่นี่
กำลังไลฟ์สดอยู่
เอา
ไม่เป็นไรคุยได้ แต่จะไปสอนอันนี้ จะได้ลงแล้วก็ไปหายาย
ได้ก่อนวะ
ไม่เดี๋ยวจะลงแล้วทุกคนเดี๋ยวฟอร์ดจะลงแล้วนะครับ โอเคเจอกันเจอกันเดี๋ยวฟอร์ดถ่ายคลิปมาให้ดู